สวัสดีครับ โอ้โห แมวเต็มเลยโอ้เฉย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Cursed Enigma The Midnight Apartment ครับผมก็เป็นเกมที่เราได้ย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่นะ และแน่นอนครับผมเรื่องราวในอพาร์ตเมนต์นี้มันไม่ปกติอยู่แล้วครับผม เอาเป็นว่าถ้าพร้อมจะรับชมกันแล้วก็กดไลค์แล้วไปดูกันได้เลย โอเคครับทุกคน วันที่ 8 เดือนสิงหาคมเวลา 6 โมงเย็น เหมือนเราจะย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่นะครับผม ซึ่งเราน่าจะอยู่ที่ห้องที่ 5 นะ กุญแจห้องน่าจะอยู่ที่ด้านใต้พรมเช็ดเท้านะครับทุกคน โอเคมาโอ้โหอพาร์ตเมนต์นี้ ดูแปลกๆเหลือเกิน สถานที่แห่งนี้มันทำให้ฉันรู้สึกขนลุกเหลือเกิน นั่นไงเพื่อน มันน่าขนลุกจริงๆนะเนี่ย เอาเป็นว่าเราหาห้องเรากันก่อนดีกว่าครับผมว่าเราอยู่ห้องไหน อันนี้ 3 นะ 3 แล้วก็อันนี้อะไร ขอดูห้องถัดไปหน่อยครับผม อันนี้คือห้องที่ 4 งั้นแสดงว่าห้องเราน่าจะอยู่ชั้นบนนะครับทุกคน หรือเปล่า อันนี้ 1ชัดเจนแล้วครับผม ห้องเรา อันนี้ห้องที่ 7 แล้วห้องที่ 5 อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับผมเราเจอห้องที่ 5 แล้ว เขาบอกว่าผมอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ดิกุญแจอยู่ตรงนี้ นี่ไงเราได้กุญแจห้องมาแล้ว อ่ะนี่เหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นะครับทุกคน ฉันรู้สึกเหนื่อยล้ามากเลย ทิ้งของไว้บนโต๊ะดีกว่า ว่าแต่เราแบกอะไรมาบ้างเนี่ย ไม่มีการต้อนรับใดๆทั้งสิ้น ฉันควรจะจัดการข้าวของให้เสร็จก่อนก่อนที่มันจะสายเกินไป โอเคครับผมเรามาจัดข้าวของกันดีกว่า เหมือนเราจะมีเป็นอะไรเนี่ย เสื้อเหรอ แล้วก็อะไรเอ่ย กระป๋องเหรอทุกคน โอ้โห เสื้อผ้าพวกนี้มันหายนะชัดๆ แต่ป้าตีน่าบอกฉันว่ามีเครื่องซักผ้าด้วยนะ เหมือนเราจะต้องเอาผ้าไปซักหรือเปล่า หยิบมาเลยครับผม โอ้โห โคตรเหลี่ยมเลย <laughs> ไหนเอ่ยเครื่องซักผ้า เหมือนตรงนี้จะมีรูปภาพด้วยครับผม เอาเป็นว่า นี่ไงเครื่องซักผ้าครับทุกคน ทีนี้แหละซักไปเลย ฉันรู้สึกหิวแล้วสิ ฉันสามารถนำซุปที่น่าขยะแขยงนั้นลงไปในถ้วยแล้วเอาไปเวฟได้นะ เราหิวแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาอาหารใส่ถ้วยเรา โอ้อาหารกระป๋อง ว่าแต่ถ้วยอยู่ไหน นี่ปะ แล้วก็เวฟครับผม เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ โอเคครับทุกคน รออาหาร อันนี้คือภายนอกครับผม อุ้ยปิดม่านได้ไหมเนี่ย รู้สึกขนลุกแปลกๆ อันนี้เหมือนว่าลูกของเราจะวาดรูปให้นะ I love you daddy โอ้แสดงว่าเราต้องมีลูกแน่เลยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลูกเราหายไปไหนนะครับทุกคน อันนี้เสร็จแล้วใช่หรือเปล่า ฉันว่ารีบนั่งกินก่อนที่มันจะหายร้อนดีกว่า โอเค นั่งกินกันเลยครับผม ก่อนที่ซุปมันจะหายร้อน ซดไป โอ้โห เสียงซดนี่มัน <laughs> โอเค รีบซดให้หมดดีกว่าครับผม ว่าแต่ระหว่างซดจะมีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีแฮะทุกคน ผมอาจจะระแวงไปเองก็ได้ ผ่านมา 45 นาทีแล้วครับผม ตอนนี้เครื่องซักผ้าซักเสร็จแล้ว บ้านเก่าหลังนี้มีราวตากผ้าอยู่ด้านนอกระเบียง ราวตากผ้าด้านนอกระเบียงกันเหรอ โอเค แสดงว่าเราต้องตากผ้าครับทุกคน เอามาเลย ว่าแต่ระเบียงฮะทำไมกระตุกวะ ระเบียงเราอยู่ตรงไหนเอ่ย ปิดบ้านก่อนเลย ไม่อยากให้ใครเข้ามา โอเค อันนี้หรือเปล่าใช่ไหม ตากไปให้หมดเลยครับผม อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ คุณมาริโอ สวัสดีฉันมาริโอ มาจากห้อง3น่ะ เธอเป็นยังไงบ้าง โอ้โห คุณมาริโอโผล่มาแบบนี้ ไม่ให้สู้ไม่เสี่ยงกันเลยนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นายเพิ่งมาถึงสินะ ฉันรู้สึกดีมากเลยนะที่ได้พบกับนายนะ ขอบคุณมากครับคุณลุงมาริโอ งั้นนายมาดื่มวิสกี้ที่ห้องของฉันหน่อยไหมล่ะ ได้ครับผม คุณจะต้อนรับผมใช่ไหมเนี่ย คุณจะไม่ได้เอาผมไปเชือดใช่ไหม <laughs> คุณลุงมาริโอ อย่างนี้นี่เอง นายเพิ่งหย่าร้างมาสินะ เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ นายยังคงคิดถึงลูกสาวมากแน่ๆเลย ฉันว่าลูเซียคนนี้เป็นคนที่ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ ฉันคิดว่านายทำถูกแล้วที่ออกมาจากเธอ นายชอบวาดภาพหรือเปล่า ฉันวาดภาพด้วยตัวฉันเองเลยนะ ฉันพบในงานศิลปะภาพสะท้อนของสิ่งที่จิตวิญญาณไม่สามารถแสดงออกเป็นคำพูดได้ บันไดทุกขั้นนั้นเป็นทางขึ้นไปสู่สิ่งที่ไม่แน่ชัด มันขึ้นอยู่กับนาย ว่าจะเห็นแสงสว่างหรือความมืดมิด ไว้เจอกันใหม่นะคุณเพื่อนบ้าน เหมือนจะชวนเรามาดื่มวิสกี้แล้วก็พามาดูรูปภาพนะเนี่ย อะไรของเขากันนะ เขาจะเจออะไรในบันไดเหล่านั้นเหรอ กลับบ้านเราไปนอนก่อนดีกว่า เหมือนว่าเราจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับผมกับรูปภาพเหล่านี้ <laughs> งั้นผมไปแล้วนะครับลุง เอาเป็นว่าทางออกเราอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวทางออกอยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่า อุ๊ย นี่ไง โอเค เรากลับมาที่ห้องเราดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใครมันมาทำอะไรที่หน้าห้องเรากันเนี่ยทุกคน แปลกๆแล้วครับผม หยุด นี่คือตำรวจ ทักไปก่อนเลย โอ้ ฉันขอโทษจริงๆนะ นี่นายอาศัยอยู่ที่นี่กันเหรอ ใช่ไงครับผม ผมเจ้าของห้องเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย ฉันชื่อกุยโดนะ ฉันเป็นนักกีฏวิทยา ฉันศึกษาเกี่ยวกับเหล่าแมลงเนี่ย เผอิญว่าฉันทำด้วงเฮอร์คิวลิสหายไปเมื่อ 2-3 วันก่อน และตอนนี้ฉันก็หามันเจอแล้ว นายมาใหม่สินะ นายอยากเห็นคอลเลกชันแมลงของฉันไหม บอกเลยว่าไม่อยาก <laughs> ไม่ชอบแมลงเลยอ่ะ เอาดี แล้วก็ไปกับเขาเนี่ยนะ <laughs> โอ้โห เกลื่อนเลยอ่ะทุกคน อะไรเนี่ย พวกเขาไม่สวยอย่างนั้นเหรอ พวกสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่ไม่ธรรมดานะ บางทีฉันก็อยากจะเป็นหนึ่งในพวกนั้นน่ะ <laughs> โอ้โห แปลกๆนะเนี่ย ด็อกเตอร์ นายสนุกกับที่นี่หรือเปล่า ใช่แล้วแหละ ตึกนี้เต็มไปด้วยคนแปลกประหลาด คุณว่าไหมล่ะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะ คราวหน้าฉันจะให้นายเห็นว่าเหล่าแมลงเต่าทองพวกนี้กินหนูยังไง ไม่อยากรู้ <laughs> แล้วแต่ด็อกเตอร์เลยครับผม จะกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว น่าขยะแขยงชะมัดเลย เขาจะอยู่กับเหล่าแมลงพวกนั้นในบ้านได้ยังไงเนี่ย ไปนอนดีกว่าวันนี้ฉันไม่อยากเจอกับใครอีกแล้ว นั่นสิเพื่อน คิดเหมือนกันเลย ออกไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โห ตรงไหนเปิดได้ ชึบ อ่ะ โอเคครับผม เหมือนนี่จะเป็นทางออกแล้ว ห้องเราเหมือนจะอยู่ชั้นบนนะ โอเค วันนี้ไม่ไหวจริง มาวันแรกก็ปวดหัวเลยว่ะทุกคน ปิดบ้านก่อนครับผม อ่ะ ทีนี้ก็ได้เวลานอนแล้ว พักผ่อนดีกว่า เจอแต่คนแปลกๆแค่แถวนี้ ปิดประตู อ้าว ปิดประตูไม่ได้เหรอ โอเค นอนครับผม โอ้โห ดูท่าจะง่วงจริงนะเนี่ย สงสัยเหนื่อย อุ้ยทุกคนครับ เหมือนเราจะตื่นมากลางดึก เป็นเรื่องแล้วไง เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เอาดี อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ย มีเสียงหัวเราะด้วย เอาแล้วไง โดนแน่ ตื่นอีกที อุ้ย เดี๋ยวนะ ใครมาเคาะประตูเวลานี้เนี่ย ใครกันนะมาเคาะประตู อย่านะ เฮ้ย ใครวะ ว้าว เหมือนว่าจะมีคนมาแทนพวกเขาแล้วสินะ นี่เป็นพัสดุของคนเก่านะ คุณเอเดลาโด ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ช่วงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะบ้าไปแล้วนะ มักจะพูดเกี่ยวกับคนแปลกหน้า รู้สึกว่าถูกจับตามองอยู่ อะไรประมาณนี้ ไอ้ผู้ชายบ้าคนนั้นมันติดหนี้ฉันอยู่10 ยูโร ยังไงก็ตามฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับพัสดุนี้ดี คุณสามารถเก็บมันไว้ได้นะ บางทีเขาอาจจะมารับมันก็ได้ เอาจริงเหรอ ผมไม่อยากรับไว้เลยอะ อะไรอยู่ด้านในกันนะ ตอนนี้เอาไปวางไว้บนโต๊ะดีกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยเพื่อน โอเคครับผมคุณป้าขออนุญาตปิดนะครับ หวังว่าเจ้าของก็จะไม่มาเอานะ <laughs> เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ย ตอนนี้ฉันนอนไม่หลับแล้วล่ะ ระหว่างนี้ไปเก็บเสื้อผ้าก่อนดีกว่า มันน่าจะแห้งแล้วนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของคนเก่านะ เอาเป็นว่าตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจแล้วไปเก็บเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่า ชุดชั้นในหายไป มีบางอย่างแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้แปลกๆแล้ว เอาไงกันดีล่ะเพื่อน กลับเข้าห้องก่อนดีกว่า มันสกปรกไปหมดเลย ได้เวลาทิ้งขยะแล้วสินะ อยู่ดีไม่ว่าดีไปทิ้งขยะครับผม มันเหม็นไปหมดงั้นเหรอ ถุงเดียวใช่ไหม โอเค ระหว่างนี้แหละครับผม ระหว่างที่เราไม่อยู่ห้อง <laughs> โดนแน่เลย มันมาดักเราแน่เลยว่ะทุกคน ไอ้เจ้าของห้องคนเก่า อย่าให้รู้นะว่าคือใคร โอเค เรารีบลงเอาไปทิ้งดีกว่า วิ่งเลยครับผมให้ไวเลย ดีนะที่เกมนี้มันไม่มี stamina เหมือนจะมีคนอยู่2คนครับผมไอ้ป้านี่ไงกับใครไม่รู้ขอทิ้งก่อนละกันฟรานโกยินดีต้อนรับนะป้าของนายบอกว่านายมาถึงแล้วเนี่ยโอเคครับผมเหมือนว่าเราจะชื่อฟรานโกครับผมรู้จักชื่อเราสักที <laughs> นี่คืออันโตเนียตาทักทายแขกของเราสิที่รักฉันหวังว่านายจะสบายดีนะถ้ามีอะไรอยากถามแล้วก็ถามได้เลยไม่ต้องลังเลแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนเก่าของฉัน เฮ้ยเหมือนว่ามาเซโลจะเป็นเพื่อนเก่าของเรานะครับผมอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กอะไรประมาณนี้นะโอ้แล้วก็นะฟานโก้อย่าลืมจ่ายค่าเช่าด้วยนะ <laughs> นึกว่าเรื่องอะไร โอเคได้เลยเพื่อน ทิ้งขยะแล้วเราก็ไปดีกว่าไปดูดีกว่าว่าในบ้านมีอะไรให้ทำหรือเปล่า โอเคครับผม เฮ้ยผมว่าโดนแล้วแน่เลยวะอุ้ยแมว แมวมาอยู่หน้าห้องเราอะทุกคน ฮะ <laughs> เราหยิบแมวมาได้ด้วยเหรอวะอยากรู้จังว่านี่เป็นแมวของใคร นั่นดิแล้วเราต้องทำไงน่ะ เดินตามหาแต่ละห้องงั้นเหรอ ห้องนี้ล็อกครับทุกคน สวัสดีครับมีแมวหลุดครับผมไม่ทราบว่าแมวใคร อุ้ยเปิดได้ เอาจริงดิจะเข้าไปจริงเหรอ ประตูเปิดไว้แสดงว่าเราเข้าได้ใช่ไหมทุกคน ขออนุญาตเลยครับผมขออนุญาตเข้าไปเลยแล้วกัน ประตูเปิดอยู่ อุ้ย สวัสดีครับโอ้โหแมวเต็มเลยโอ้เฉย เกือบดุ้งเมื่อกี้เกือบดุ้งโอ้มาริอูนี่นะน่าจะเป็นแมวของคุณลุงนะครับผมขอบคุณมากนะที่นำแมวสุดที่รักของฉันมาให้ตั้งแต่ซิลโตหายไปฉันมักจะกังวลเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารของฉันอยู่เสมอ ไม่เป็นไรครับลุงยินดีครับผมโอ้นี่นายเป็นผู้เช่าใหม่ของมาเซโลใช่ไหมเขาได้บอกไหมว่าเอนโดอาโดหายไปมาเซโลผู้น่าสงสาร หลังจากภรรยาของเขาเสียชีวิตในเหตุการณ์ลึกลับนั้นเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาต้องดูแลอันโตเนียตาลูกสาวของเขาด้วยตนเองทั้งหมดการจัดการกับอาการของเด็กหญิงนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายฉันอธิษฐานให้พวกเขาอยู่เสมอยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับสิ่งที่คุณได้ทำไปถึงแม้ว่าคุณเพิ่งจะมาที่นี่แต่ฉันก็รู้ว่าคุณเป็นคนดีคุณคงเคยได้ยินเกี่ยวกับการแสดงเงาและหุ่นของนางลูเซียนาบ้างไหมมันอยู่ในอพาร์ตเมนต์ข้างๆไปลองดูสิมันน่าจะกำลังเริ่มในเร็วๆนี้นะแสดงว่า <laughs> ไอ้นี่นี่ไปทุกที่ที่ให้เขาไปเลยนะเนี่ยอยู่ติดๆกันงั้นเหรอ โอเคครับผมงั้นเราไปหากันดูดีกว่า ลูเซียนา อุ้ย ไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะทุกคน บุกรุกหรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาตครับผม ใช่หรือเปล่า การแสดงของลูเซียนา ว่าแต่เรานั่งไหนได้บ้าง <laughs> โอเค มาแล้วครับผม 3 2 1 เอาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่เหรอการแสดงของลูเซียนา เหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย2คนนะครับผม อ้าว เด็กผู้หญิงหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย กลายเป็นปีศาจ เอาแล้วไง เด็กผู้ชายโดนจับครับผม แล้วก็ เรียบร้อยตาย แล้วก็จบแล้ว <laughs> แสดงไม่ถึง1นาที นั่งรอเป็นชั่วโมงปะโถเอ้ย เป็นโชว์ที่น่ารำคาญชะมัดเลย ตอนนี้ดึกมากแล้วกลับไปนอนให้มันลืมเรื่องแปลกๆกันดีกว่า โอ้โห ไม่ไหวจริง กลับไปนอนเลยครับผม เฮ้ย ดันเจอคนแปลกๆอยู่ข้างห้องซะด้วย ว่าแต่เจ้าของกล่องนี่ยังไม่มาเอาใช่ไหม เปิดได้หรือเปล่า เหมือนเราจะไม่เปิดนะทุกคน ไหนขอสำรวจก่อน ไม่มีใช่ไหม อย่านะ อย่ามาแอบอยู่ห้องกูเด้อ <laughs> ได้เวลานอนครับผม ไอ้บ้าเอ้ยใครมาเล่นเปียโนในเวลากลางคืนแบบนี้เนี่ย เสียงดังมาจากอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ติดกัน อย่าบอกนะว่าห้องใกล้ๆนี้ไอ้เราก็ขี้สงสัยเหลือเกิน ไอ้ฟังโก้เอ้ย ไป ในเมื่ออยากรู้เราก็ต้องตอบสนองฟังโก้สักหน่อย ห้องนี้ใช่หรือเปล่า สวัสดีครับ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คุณคือใครงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเอโดอาโด เขาไม่เห็นจะสนใจเลยว่าฉันจะเล่นดนตรีตอนกลางคืนหรือเปล่า ก็ได้ ฉันจะหยุดเล่นเดี๋ยวนี้แหละ แต่ขอร้อง อย่าเคาะประตูอีก คุณโอเคใช่ไหม ฉันขอโทษจริงๆนะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว ฉันจะไม่เล่นอีกต่อไป ลืมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นซะ โอเคหรือเปล่า อาคารนี้มีแต่สิ่งบ้าๆชัดๆเลย โอเคครับผม แต่เหมือนว่าคนเล่นเปียโนน่าจะเป็นคนดีอยู่นะ เขาก็เข้าใจเราแหละทุกคน โอเค ได้เวลานอนครับผม ครั้งนี้น่าจะไม่มีอะไรมารบกวนแล้วแหละ นอนเลยแล้วกัน หาวดังเหลือเกิน อ้าว อย่าบอกนะว่าอีกแล้วอ่ะ ฮะ เหมือนเสียงถ่ายรูปทุกคน แล้วก็ไอ้คนเดิมอีกแล้วปะน่า ว่าแต่ใครแอบถ่ายรูปเราวะเนี่ย อุ้ย วิ่ง เหมือนเสียงวิ่ง เอาแล้วไหนไหนไหน อุ้ยเดี๋ยวนะอะไรอะไฟดับ กด F เพื่อเปิดไฟฉาย ว่าแต่คนที่ดับไฟเรามันอยู่ในบ้านเราหรือว่าอยู่ด้านนอกโอเคครับทุกคนเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างนะกุญแจเหรอ อุ้ยเหมือนเราจะได้กุญแจมาด้วยฮะทุกคน แต่ประเด็นก็คือ มันคือกุญแจอะไรวะ นั่นดิกุญแจอะไรครับเนี่ย อ้าว อันนี้เปิดได้ครับผมน่าจะเป็นห้องใต้ดินนะครับทุกคน ซึ่งเราไม่เคยมาตรงนี้มาก่อน อู้ โอ้โหเสียง เดี๋ยว โครบามาเลย พร้อมไฟแล้วครับผมมาดิ ใครก็ตามที่อยู่ในนี้ ขอค่อยๆสำรวจก่อนครับผมอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ โอเค มากูมีโคบานะเว้ย อันนี้งัดได้โอเคเยี่ยมยอดครับผม เหมือนจะเป็นโซนเสบียงหรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรแฮะ ฝั่งนี้ ก็เป็นเสบียงเหมือนกันครับผม เริ่มระแวงแล้วทุกคน มันโล่งเกินไป รูปภาพที่คุ้นเคย รูปภาพของบันไดครับผม ไอ้ลุงเวนั่นมาทำอะไรที่นี่กันนะ โอเคครับผมห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไร ไปกันต่อ อุ้ย ผมได้ยินเสียงเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับทุกคน โอเค ห้องนี้งัดไปเลย อุ้ยทุกคน แปลกๆนะครับผม มีกระดูกด้วย โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ ทุกคน ผมได้ยินเสียงใครเดินเว้ย เอาละ พร้อมตีหัวแล้วอุ้ยฮะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ ในห้องนี้ มีความลับอะไรซ่อนอยู่ มีกล้องวงจรปิดครับทุกคน นี่มันบ้าไปแล้วมีกล้องซ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์มีคนสอดแนมเราอยู่ นั่นไงใครมันสอดแนมเราวะ โอ้โหกล้องตรงนี้ก็มีนี่หว่าทุกคน เราโดนเห็นหมดแล้วแน่เลย มาในห้องนี้ฉันต้องออกไปจากห้องใต้ดินนี้แล้วขอความช่วยเหลือจากใครสักคนให้เร็วที่สุด โอเคครับผม ออกไปจากห้องใต้ดินนี้ให้ไวเลย ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้ว เอาละวิ่งไป โอ้โห ไอเพื่อนรักไอมาเซโล <laughs> มันตีหัวเราครับทุกคน เดี๋ยวนะเบอร์มากเลยเบอร์มากไม่ต้องกลัวนะที่รักพ่อจะไม่ทำร้ายเธอ จริงเหรอ ไม่ทำร้ายจริงดิโดนทุบหัวไปแล้วนะทีนึงอ่ะ เฮ้ยทำอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ไอ้มาเซโลไอ้บ้าเอ้ยทำไมแกต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่นด้วยทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีแท้ๆใช่แล้วฉันแอบติดกล้องที่ห้องของนายฉันต้องการเงินเข้าใจไหมนายรู้ไหมว่าพวกเขาจ่ายเงินให้ฉันเท่าไหร่ สำหรับวิดีโอเหล่านั้นนายไม่เข้าใจมันหรอกอันโตเนียตาป่วยเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉันฉันปล่อยให้นายพรากเธอจากฉันไปไม่ได้หรอกนายก็เป็นเหมือนเขานั่นแหละเขาไม่ต้องการที่จะเข้าใจและดูว่าเกิดอะไรขึ้นแอนโตเนียต้องการฉันและฉันจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเธอเธอคือคนเดียวที่ฉันเหลืออยู่ฉันขอโทษจริงๆนะที่ต้องทำอย่างนี้แต่นายต้องหายไป ฮะ เดี๋ยว อุ้ย แอนโตเนียตา เหมือนเธอจะช่วยเราไว้ เด็กดีมากหนูน้อย โอ้โหแบบเห็นพ่อทำชั่วไม่ได้ โอเคเกิดอะไรขึ้นต้องโทรขอความช่วยเหลือก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เอาแล้วครับผมไหนละโทรศัพท์เดี๋ยวผมเดินไม่ได้ เอาไงล่ะทีนี้ โอเคโอ้โห <laughs> ตัดไงล่ะอุ้ย ฮะ เอาละทุบ เฮ้ย น่ากลัว ไม่มีใครสามารถได้ยินคุณได้จากที่นี่หรอกเพราะว่ามีหลายๆคนเคยลองมาแล้วยังไงล่ะไม่ต้องห่วงนะที่รักฉันจะดูแลเธอเอง ไม่ต้องมาดูแลหรอก อุ้ย ไอแอนโตเนียตา <laughs> ชื่ออะไรวะผมลืมไปหมดแล้วฮะ อะไร อุ้ยมันถ่ายรูปผม ชิบหายแล้วครับทุกคน เอาแล้วอ้าว เหมือนจะจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ The Midnight Apartment ครับผมเหมือนจะจบไปแล้วนะก็เอาง่ายๆเลยนะครับผมเหมือนว่าเราจะเป็นคนที่ย้ายไปอยู่เข้ามาใหม่ใช่ไหม แล้วอพาร์ตเมนต์นี้เป็นอพาร์ตเมนต์ที่แปลกประหลาดมากครับผมมีแต่คนแปลกๆนะแล้วเผอิญว่าไอ้มาเซโลเพื่อนเราเนี่ยมันถ่ายวิดีโอเราครับผมเพื่อที่จะเอาวิดีโอเราไปขายนะเพราะว่ามันจะเอาเงินเนี่ยไปรักษาลูกมันนะครับผม แต่เราดันไปรู้ความลับมันซะก่อนเพราะงั้นเราก็เลย โดนเล่นงาน <laughs> แล้วเหมือนว่าเราจะไม่รอดด้วยนะเพราะว่า ไอแอนโตเนียตามันก็ดูป่วยจิตนิดนึงแหละเราน่าจะโดนโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน